คำว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถยนต์นะคะ 엔진 오일을 교체해요. 엔진 oil ก็คือน้ำมันเครื่อง ส่วน 교체해요 จะแปลว่าเปลี่ยนนะคะ ก็จะแปลว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องค่ะ ถ้าเราไปบอกให้เขาไปที่ร้านนะคะ ก็คือบอกให้เขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ช่วยเปลี่ยนให้หน่อยใช่ไหม ก็บอกเขาว่า 엔진 오일을 교체해 주세요. 엔진 오일을 교체해 주세요 แปลว่าช่วยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้หน่อยค่ะ หรือ 엔진 오일을 갈아요. 갈아요 ก็คือการเปลี่ยนนะคะ อันนี้ก็ความหมายเดียวกันค่ะ ก็จะแปลว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องค่ะ ส่วน 엔진 오일을 갈아 주세요 ก็เป็นการขอหรือเป็นการให้เขาเปลี่ยนให้นะคะ ก็จะแปลว่าช่วยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้หน่อยค่ะ หรืออีกแบบหนึ่ง 엔진 오일을 바꿔요. 바꿔 แปลว่าเปลี่ยนเนาะ อันนี้ก็จะแปลว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเหมือนกัน 엔진 오일을 바꿔 주세요 ก็ความหมายเดียวกันนะคะ อันนี้จะเป็นภาษาพูดมากกว่า ก็จะแปลว่า เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้หน่อยค่ะสามประโยคนี้ก็ความหมายเดียวกันหมดเลยนะคะ